บริษัทฐิติกรจำกัดมหาชน เป็นบริษัทให้สินเชื่อรถจักรยานยนต์และรถยนต์ มี แปดสิบสาม สาขา ครอบคลุม สี่สิบเก้า จังหวัดทั่วประเทศไทย มีส่วนแบ่งการตลาดในเขตกรุงเทพและปริมณฑลเป็นอันดับหนึ่ง วางแผนขยายสาขาในประเทศอาเซียน สองถึงสาม ประเทศ ซึ่งคาดว่าภายในปีนี้จะสามารถเปิดสาขาอย่างน้อย หนึ่ง ประเทศ ได้เริ่มเตรียมบุคลากรของบริษัท ด้วยการให้เรียนภาษาท้องถิ่นต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นภาษาบาฮาซาอินโดนีเซีย ภาษาเวียดนาม และภาษาเขมร ทางบริษัทฐิติกรเองมีการเตรียมความพร้อมยังไงคะสำหรับตลาดที่กว้างมากยิ่งขึ้นในอาเซียน
ก็เราในฐานะที่เราทำธุรกิจเช่าซื้อรถจักรยานยนต์มา สี่สิบ ปีในประเทศไทยเนี่ยนะครับ เราก็ยังขยายต่อไปในประเทศไทยได้ แต่ต้องยอมรับว่าประเทศไทยเนี่ยประชากรเนี่ยเราก็ค่อนข้างจะไปน่าจะไม่เกิน เจ็ดสิบ กว่าล้านคนนะครับ แล้วประชากรของเราก็รายได้เริ่มเพิ่มขึ้น เพราะฉะนั้นเนี่ยโอกาสทางธุรกิจสำหรับเราเนี่ยใน ห้า ปีข้างหน้าเนี่ยไม่น่าจะมีปัญหาอะไร แต่ว่าถ้าเกิดระยะไกลขึ้นไปอีกหน่อยเพื่อเราจะเติบโตต่อไปได้เนี่ยเราก็ต้องอาศัยไปเพิ่มตลาดในเพื่อนบ้านนะครับ ซึ่งเพื่อนบ้านของเราเนี่ยไม่ว่าจะเป็นพม่าไม่ว่าจะเป็นลาวเขมรเวียดนามนะครับหรืออินโดนีเซียเนี่ยประชากรหนึ่งเขาอายุน้อยกว่าเราสอง growth rate ก็สูงกว่าเรานะครับหมายถึงว่าประชากรเนี่ยจากการเจริญเติบโตสูงกว่านะครับคนรายได้น้อยกว่า แต่ว่ารายได้กำลังเติบโตค่อนข้างมาก เพราะฉะนั้นกำลังซื้อกำลังเริ่มจะมานะครับถึงแม้ไม่มี เอ ซี เนี่ยเราก็มีความตั้งใจว่าเราจะไปต่างประเทศอยู่ดีในแถบๆนี้
มีการเตรียมความพร้อมในด้านพนักงานยังไงคะเพื่อตลาด เอ อี ซี
ก็ลำบากอย่างหนึ่งคือเมืองไทยเนี่ยเนื่องจากประเทศเราอยู่ค่อนข้างสบาย จะให้คนไปต่างประเทศเนี่ยซึ่งเขารู้สึกว่ามันลำบาก แต่จริงๆมันบางประเทศมันอาจจะไม่ได้ลำบากก็ได้ เพียงแต่เรามีเราอาจจะมีคล้ายๆ mental block อย่างหนึ่งว่าเรารู้สึกว่าถ้าไปต่างประเทศเนี่ยมันภาษาเราก็ไม่ได้เราไม่คุ้นเคยอะไรเงี้ยแต่ว่า ก็โชคดีที่ทีมงานที่บริษัทเนี่ยเราก็เริ่มมีการส่งคนไปอยู่ต่างประเทศบ้างแล้วนะครับที่ไปอยู่เนี่ยเพื่อว่าหนึ่งเขาจะได้รู้จักวัฒนธรรมภาษาของประเทศนั้นๆ เนื่องจากว่าเราจะไปทำธุรกิจเนี่ยก็คงจะ ต้องค่อยๆเติบโตนะครับคงดูจังหวะอยู่ ตอนนี้ก็กำลังขอ ขอ license อยู่ในหลายๆประเทศ ซึ่งปีนี้คาดว่าอย่างน้อยก็น่าจะได้ หนึ่งถึงสอง ประเทศนะครับ
มีการส่งเสริมให้พนักงานเรียนภาษาอื่นในอาเซียนด้วยไหมคะ
ก็ส่งเสริมอยู่ครับเอ่ออย่างถ้าเกิดดูภาษาในอาเซียนหลักๆเนี่ยเราดูในประเทศแถบๆนี้มันก็ใช้อยู่ประมาณ เจ็ดแปด ภาษาหลักๆนะครับซึ่งภาษาไทยก็เป็นหนึ่งในภาษานั้น ภาษาที่ใกล้เคียงกับเรามากที่สุดก็คงจะเป็นภาษาลาว ซึ่งอันนั้นคงไม่ต้องเรียนกันมากก็คือเราสื่อสารกันได้ ตัวหนังสือก็พออ่านกันได้ นอกนั้นเนี่ยภาษาอื่นเนี่ยแถบนี้เราไม่สามารถศึกษาสื่อสารกันได้เลยนะครับก็เราก็มีให้เรียนภาษา เวียดนามอยู่นะครับแล้วก็มีเรียนภาษาบาฮาซาก็คืออินโดนีเซียนะครับก็เขมรก็ขแมร์เนี่ยเราก็เรียนมีคนเรียนอยู่บ้างนะครับสามภาษาหลักๆเนี่ยครับที่ที่ที่ให้คนเรียนอยู่ยกนอกเหนือจากนั้นก็มีภาษาอังกฤษซึ่งเป็นภาษากลางอยู่แล้วนะครับ
ที่ได้เรียนไปแล้วนะคะก็จะมีภาษาเวียดนามนะคะแล้วก็อินโดนีเซียค่ะตอนนี้กำลังศึกษาอยู่ก็จะเป็นภาษาเขมร ค่ะสำหรับภาษาลาวก็ศึกษาเองค่ะหัดหัดในการอ่านเรื่องของการพูดคือที่ลาวเนี่ยใช้ภาษาไทยเข้าใจอยู่แล้ว
ตอนนี้ก็เรียนมาแล้วสองภาษานะครับ มีภาษาเวียดนามอ่าเตียงเวียดนะครับ ที่เราเรียกกันภาษาเวียดนามนะครับ บาซาอินโดนีเซีย หรือภาษาอินโดนีเซีย และปัจจุบันก็เรียนอาเพียซาคาแมร์คือภาษากัมพูชาครับ ขยมชมัว วีระยุทธ ทองดี มกปี กงตีฐิติกร
สามสี่ภาษาที่ว่านี้มีความยากง่ายต่างกันยังไงคะ
ค่ะ เอ่อถ้าถ้าว่าไปเนี่ยนะคะคือภาษาที่ รู้สึกว่าจะค่อนข้างยากในตอนเริ่มต้นนะคะเนื่องจากว่าเราต้องเรียนทั้งการอ่านแล้วก็การเขียนเนี่ยนะคะก็คือภาษาเขมรนะคะเพราะเนื่องจากว่าไม่ได้ใช้ตัวอักษรภาษาอังกฤษ
ค่ะ
นะคะแต่ว่า ในส่วนของภาษาเขมรเนี่ยศัพท์หลายคำก็จะคล้ายๆกับภาษาไทยเพราะฉะนั้นถ้าเรามุ่งเน้นในเรื่องของการสื่อสารเป็นหลักไม่ได้เรียนเรื่องของหลักภาษาเนี่ยค่ะก็ถือว่าไม่ได้ยากนัก
ถ้าบาซาอินโดนีเซียก็จะใช้รูปพยัญชนะและก็สระนี่เหมือนกับภาษาอังกฤษ อ่าเราเห็นก็สามารถที่จะอ่านได้ อ่าส่วนติ้งเวียดก็คือภาษาเวียดนามเนี่ย ก็จะยากอีกในระดับหนึ่ง เพราะว่าพยัญชนะเนี่ยก็คล้ายภาษาอังกฤษแต่ว่าจะมีอ่า ในรูปแบบของเหยาก็คือวรรณยุกต์เทียบกับภาษาไทยนะครับ อ่าในรูปของเหยาถ้าเราการมันจะยากตรงการออกเสียงนะครับถ้าเราออกเสียงเพี้ยนไปนิดหนึ่งคำบางคำเนี่ยมันก็จะเพี้ยนไปเลยเราจะฟังไม่รู้เรื่อง
การรู้ภาษาถิ่นนี้ช่วยในการดำเนินธุรกิจยังไงบ้างคะ
ออกมากเลยค่ะเพราะว่า จริงๆต้องยอมรับว่าในแถบอาเซียนเราเนี่ยนะคะ ที่อยู่บนผืนแผ่นดินเดียวกับเราที่ส่วนใหญ่เนี่ยนะคะที่เราจะไปเจาะตลาดเนี่ยไม่ได้ใช้ภาษาอังกฤษมากนักนะคะก็จะคล้ายๆกับคนไทยเองที่ ในระดับของในการติดต่อสื่อสารในตลาดหรือในการจับจ่ายข้าวของเนี่ยก็จะใช้ภาษาไทยเป็นหลักก็จะคล้ายๆกันค่ะประเทศเหล่านั้นก็จะใช้ภาษาถิ่นของตัวเองเป็นหลักเพราะฉะนั้นถ้าเรา พูดภาษาเขาได้นะคะอย่างหนึ่งคือท่านมองว่าเป็นเสน่ห์สำหรับตัวเราด้วยถ้าขอความช่วยเหลือหรือขอข้อมูลอะไรเขาก็ยินดีที่จะที่จะให้ข้อมูลเราคือดูมันเป็นเหมือนการแสดงความจริงใจเบื้องต้นของเราที่จะไปเรียนภาษาเขา
ถ้าเกิดว่ารู้ภาษาอังกฤษอย่างเดียวเนี่ยจะพอไหมคะ
ถ้าภาษาอังกฤษอย่างเดียวนี้จะไม่พอแล้วครับ เพราะว่า ตอนนี้ทุกคนก็รู้ภาษาอังกฤษหมด นะครับ ก็สามารถพูดคุยได้ แต่ว่าถ้ามีภาษาที่สามเนี่ยก็จะดีกว่า นะครับก็เรียนสองภาษาเนี่ยก็ยังไม่พอเดี๋ยวนี้นะครับต้องรู้ภาษาที่สามภาษาที่สี่ความสามารถเราก็จะมีมากกว่าของคนที่รู้แค่สองภาษา
จะให้คำแนะนำกับคนที่เขาสนใจเรียนภาษานะคะ แต่ว่าพอมาฟังแบบนี้แล้วโอ้ภาษาอาเซียนก็น่าสนใจเลือกยังไงดีคะ
ค่ะ โดยส่วนตัวนะคะคิดว่าที่น่าสนใจนะคะแล้วก็เราอาจจะมองข้ามไปก็ประเทศที่กำลังจะเปิดใหม่ก็เมียนมาน่าสนใจ มองในอีกแง่หนึ่งว่าประเทศเพิ่งเปิด ต้องการทรัพยากรบุคคลมากนะคะโดยเฉพาะถ้าประเทศที่เปิดใหม่ๆเนี่ย พนักงานระดับกลางหรือผู้บริหารระดับต้นนะคะเป็นที่ต้องการมากซึ่ง ประเทศเหล่านี้เนี่ยอาจจะยังไม่สามารถที่จะพัฒนาคนขึ้นมาได้ทัน นะคะกับระบบเศรษฐกิจที่ไปก่อนแล้วเพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าเรามีความเชี่ยวชาญอยู่นะคะในเรื่องของการบริหารงานแล้วถ้าได้ภาษาเขาก็จะเป็นการเปิดช่องทางให้กับตัวเองได้
ประชาคมอาเซียนในอนาคตจะมีความใกล้ชิดกันขนาดไหนก็ต้องคอยจับตาดูกันนะคะ แต่ว่าการที่เราเรียนรู้ภาษาอื่นในภูมิภาคอาเซียน ย่อมเป็นประโยชน์ต่อตัวเราเองค่ะ ไม่ว่าต่อไปจะทำงานหรือว่าจะเดินทางก็ตามนะคะ เพราะฉะนั้นวันนี้ยังไม่สายที่จะหัดภาษาอาเซียนอีกหนึ่งภาษาค่ะ เป็นประโยชน์อย่างแน่นอน พบกันใหม่สัปดาห์หน้านะคะ วันนี้สวัสดีค่ะ